แล้วก็ครูนุ่นพี่สาวดาวร้ายพงพัฒน์ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
คนนี้แฟน
นี่อันนี้แฟนหนูนะหนูได้กันแล้วนะ
อ้าว ได้เธอได้ฉันแล้วเหรอ ฉันก็ได้เธอเป็นว่าอันว่าหายกัน
เจ้า
เจ้า ต่างคนต่างตกลงปรงใจเป็นของกันและกัน
กูมีผัว
ไม่รู้ว่าตอนนั้นฉันคิดอะไรอยู่ถึงเอาเธอมาทำเมียเนี่ย เอาเป็นว่าพลาดไปแล้วก็ให้มันพลาดไป
ชอบยก
เราอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต นี่ตอนนี้เราระหว่างรอพระองค์ท่าน
ก็นั่นน่ะสิมาดูต้นทางให้เขานั่นแหละ
ถ้าไม่ดูเนี่ยคนอื่นรู้อาจจะไปพูดจาเสียหายได้
ก็นั่นน่ะสิ
เราสองคนจะอยู่ด้วยกันไหม
มาขนาดนี้แล้วพี่อะฟาดหนูเต็มคาราเบลไปแล้วอะ
เออ เราพูดแค่พูดเหรอ
จะไม่ยอมได้ยังไง
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
อยากจะแต่งกับนวลทอ
โอ้
ง
นวลน้องพี่ทำไม่เป็น
พี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรน้องทำเอง ทำกับข้าวก็เก่ง
อ๋อ
ไว้คอยให้พี่รับประทานเห็นเขาแต่งงานเขาทำยังไงบางพี่จ๋า
อ่ะพี่ก็อุ้มการดาอุ้มการดาไปไว้บนเตียง
พอขึ้นบนเตียงแล้วทำยังไงล่ะพี่คะ
พี่ก็กอดการดาแล้วทำท่าปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำยังไงแล้วพี่คะ
พี่ก็มาใส่การดาแล้วทำท่าเปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่คะ
พี่ก็จูบการดาแล้วทำท่าปิดไฟปิดก่อนไง
พอปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่คะ
พี่มองหน้าการดาแล้วทำท่าสว่างพอดี
พี่จะไม่ทำอะไรมากกว่าปิดเปิดไฟเลยเหรอคะ
คืนนี้อดไปก่อนเรายังไม่พร้อม
โอ้ยถ้าเกิดอีกท่อนหนึ่งคือชุดหนูหมดแล้วนะ พี่ถอดทิ้งเลยนะ
โอ้โหเก็บมาพานุวัฒน์ไม่รู้จะมา